และนี่นะคะ
ระวังหัวนะ
เห็นนะฮะ แล้วก็เห็นแต่ผู้ใหญ่เดินขึ้นเขา เข้ามาถูกกัด
โอ้น่ารักท่องเที่ยวเยอะเนาะ นี่หลวงพ่อ
ใช่
เข้าหมาดุ
บอก
ไหนหมาวะ
นี่หลวงพ่อบอก20 บาทไม่แพง
เข้ามาถูกกัด
สงสารหลวงพ่อด้วย Леша, иди пофоткай там, потом покажешь.
สู้ๆนะมัม สู้ๆนะ
ถ้าบึงกัลผ่านมาแล้ว ไหนหมาดุ
สู้ๆนะมัม
แล้วเราจะต้องลงทางนี้ปะวะ
ทางนู้นเหรอ สีกางเกงกับ สีบันไดช่างตัดกันเสียนี่กระไร
อะไรนะ ไม่ทันจะเริ่มเลย มียาดมยาบุมยาหมองนะฮะแม่มีไหมล่ะ ทำไมเดินแปลกๆอ่ะ
ก็ต้อง ค่อยๆไปนะฮะ เพราะคนปอดน้อย
ไม่ถึงแล้วนี่
จริงของใครอ่ะ
แค่นี้เองไม่ประตู
โอ้สบาย
เนาะ
ไม่เหนื่อย
อ๋อไม่เหนื่อยนะคะ
พี่ดูแม่หนูดิ
สบายไม่เหนื่อย
นี่ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย
พี่บอกว่าสบาย
สบายมาก
สบายระดับเรา
โอ้
คนอื่นเขาแซงหมดแล้วแม่
ไปก็แซงไปก่อน
จิบจิบ จิบจิบ
ใช่ เราต้องหาแผนก่อนถ่ายไม่เสร็จ
จับจังเลย
โอ้ยขอบคุณค่ะ
จับจัง
แซ่แคล
มากเลยเหรอคะ
พี่ก็ทับมันจ้ะ
ได้ยินเสียงหายใจดิฉันไหมคะ หลับแน่นอนไม่ต้องสืบ
แต่ก็เดินแค่นี้ก็ไม่ได้นั่งร้องนานนะ
เอ้าคนแก่เขาก็ไม่ไหวนะ
รถรางเสีย ช่วง มาทอง
เสียงเราอะ โอ้ สู้เขานะ แม่จี ไม่ใช่แม่นะ
สู้เขานะคะ
ตัวเองอะ
สู้เขา
โอ้
ชั้นหนึ่งเลย ว้าว
มันต้องสูบก่อน ยังไม่จบนะคะ
ยังมีค่ะ
ยังมี นะคะ โอ้
หัวใจสั่นมากเลย
โอ้
ตามนักสัตว์
ชวด